สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตลอดทั้งปีช่อง 3 เสิร์ฟละครปังๆ มาให้แฟนๆ ได้ว้าวกันต่อเนื่อง ทั้งละครชุดดวงใจเทวพรหมซีรีส์แจ้งเกิดคุณได้ไปต่อและใจซ่อนรัก วันนี้เรามีสกู๊ปพิเศษไฮไลท์ละครซีรีส์แห่งปี ไปดูกันค่ะว่าซีนไหนที่คนเล่นยังประทับใจไม่ลืมค่ะ
ไฮไลท์ละครซีรีส์แห่งปี ดวงใจเทวพรหม
หรอ คุณเป็นอะไรไหมหรอ
แต่คุณ เลือดเต็มเลยอะ
ไม่อยู่ตั้งหลายวันนะ มีคนเขาคิดถึงนะ
รักไม่พอก็ต้องแพ้ไป
ถ้าลูกพี่คุณไม่กล้ามาบอกยกเลิกกับผมด้วยตัวเอง ผมก็ถือว่ายังเป็นลูกค้าปิ่นโตอยู่
กับผมร้อยตำรวจเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพรองสารวัตรสืบสวนกองบังคับการปราบปรามยาเสพติดครับผม
ดุจอัปสรค่ะ
อาศิระครับ อาศิระจุฑาเทพ
ชีวันจะถาม คุณสรุตก็แค่ตอบ คุณชอบอยู่กับคนแบบไหน
คนตลก ที่ฉลาด
ละออคุณเป็นอะไรไหมเป็นอีกหนึ่งซีนเหมือนกันที่เลือดไหลแบบแล้วแบบหยดใส่จีน่าหยดใส่อะไรแต่ตัวเองคือแบบ เลือดจะหมดตัวอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็สนุกดีเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารัก
ในส่วนของการเข้าป่าเพราะว่าเราจะต้องเข้าไปตามหาดวงตาที่3ของพญานาคค่ะก็จะเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นท้าทาย
ซีนที่ประทับใจมากที่สุดน่าจะเป็นซีนที่หนูบอกว่าไม่อยู่ตั้งหลายวันมีคนเขาคิดถึงนะเหมือนเป็นฉากแรกที่แบบตัวละครนี้แบบกล้าพูดความรู้สึกตัวเองออกมาค่ะ
ยังไงก็จะอยากให้เขามาผูกปิ่นโตเป็นซีนแรกที่ผม ได้รับคำชมจากพี่แหม่มทิติมาผู้จัดละครของผมเองก็ยังอยู่ในหัวใจอยู่ครับ
ใช่แนะนำตัวครับผมชื่อยศของคุณรณจักรเนี่ยจำค่อนข้างยากครับผมโดยเฉพาะสำหรับฝรั่งน้อยคนนี้นะครับผมดีใจมากๆที่ ถึงแม้ว่าจะใช้เวลานานก็ผ่านไปได้ครับ
ไอร้อนมันแบบสุดๆเลยตอนนั้นอาเทศก็ช่วย save อุ้มด้วยเพราะว่าเหมือนแบบเขาต้องเหมือนแบบกระโดดเข้ามาช่วยเราทุกคนต้องทำงานเป็นทีมเวิร์คค่ะ
Number one นะตอนนี้ก็คือเป็นซีนแนะนำตัวค่ะ
มันเป็นความทรงจำที่คนไปไหนก็ไม่ได้เรียกแบบพีคมากเท่าไหร่จะเรียกคุณเพชรหรือว่าไม่ก็จะเรียกดุจอัปสรด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ชีวันจะถามคุณสรุตก็แค่ตอบเป็นซีนแบบน่ารักสบายๆแล้วก็ได้รู้ความคิดของคุณสรุตด้วย
มันเป็นซีนที่แบบว่าหาเคมีกันหนักมากซีนนี้แล้วแบบว่าทำกันบ้านกันแบบว่าหลายรอบมาก
1 ใน 100
ปัญหาของฉันก็คือเธอ ปัญหาของเธอคือ
ตัวฉันหรือว่าใคร อยากรู้ใจเธอเพียงสักครั้ง รักกันบ้างไหม
เป็นการจบละครที่แปลกใหม่ เพราะว่ามันเรียบง่ายมาก ๆ เลยค่ะ มันเป็นตอนจบที่ real มาก ๆ ว่าปลายทางของ คนที่รักกันสองคน มันก็เป็นแบบนี้แหละ
คุณได้ไปต่อ
ไปต่อไปต่อกับฉันไหม เธอจะ อภัยให้ฉันได้หรือยัง ลอง
ถ่ายยากคือถ่ายนานมากเลยถ่ายตั้งแต่
สุดเขาอะ
สุดเขาจนถึงแบบตีนเขาเลยครับถ้าในชีวิตจริงไม่น่ามีโอกาสได้ขับมอเตอร์ไซค์ลงจากเขาอะ
ใจซ่อนรัก
เอิญอยากเลิกกับพี่หมอ พี่หมอก็แค่ของเล่นที่เอิญเบื่อแล้ว ปล่อยเอิญไปสักทีเถอะ เอิญแค่ล้อพี่เล่นใช่ไหม เอิญไม่ได้จะไปใช่ไหมเอิญไม่ได้จะทิ้งใช่ไหม เอิญไม่ได้ชอบผู้หญิง เอิญชอบผู้ชาย ชอบผู้ชาย เข้าใจยัง
ตอนนั้นเราร้องไห้กันหนักหน่วงมากจำได้ปะ
ร้องไห้3 ชั่วโมง non stop แล้วทีมงานก็คือเงียบมากเพื่อที่จะแบบ ช่วยเราไม่ให้เราลุก
ในฉากคือเดินออกไปแล้วแต่ ออมยังยืนอยู่ตรงนั้น เพื่อแบบส่งกำลังใจให้กันแล้ว เช่นกันตอนที่ออมร้องไห้ก็มีพี่หลิงยืนส่งกำลังใจให้เหมือนกัน มันก็เป็นอีกหนึ่งฉากสำคัญของใจซ่อนรักเลยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีละครคุณภาพคับจอ วานรักต้องห้าม มือปราบกระทะรั่ว ในวันที่ฝนพร่างพราย ลมเล่นไฟ จนกว่าจะได้รักกันโลกหมุนรอบเธอ น่านฟ้าชลาลัย รักท่วมทุ่ง ร้อยเล่มเกมออฟฟิศ เรือนธาตุเป็นความสุขล้นใจที่ช่อง3จัดให้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ มีไฮไลท์ไหนตรงใจคุณผู้ชมบ้าง ส่วนมายาถูกใจทุกเรื่องเลยค่ะ วันพรุ่งนี้มาติดตามสกู๊ปพิเศษ โมเมนต์ความสำเร็จความสุขความประทับใจ ที่สุดแห่งปีมะโรงกันนะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าจากลินาราว สวัสดีค่ะ